ข้างยื่นไปทางด้านหน้า กระดกปลายเท้าทั้งสองข้างเข้าหาลำตัว หายใจเข้าวาดแขนขึ้นทั้งสองข้างแนบใบหู ยืดตัวตรงๆ แขนแนบใบหู หายใจออกค่อยๆก้มลง เอามือไปจับไว้ที่ปลายเท้าทั้งสองข้าง ตามองตรง หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกก้มลงงอศอกพับลำตัว พยายามให้หน้าผากชิดหน้าแข้งให้ได้มากที่สุด
อื ม
ได้แค่ไหนแค่นั้น ขาตึงทั้งสองข้าง ขาตึงหายใจเข้าออกนับห้า สี่ กระดกปลายเท้าอีกปู สาม อ่า สอง หนึ่ง จากนั้นค่อยๆลุกกลับขึ้นมา
ดีไหมล่ะ ดีไหม
คราวนี้เอาขาขวาวางไว้ตรงต้นขาซ้าย พยายามกดเข่าขวาให้ติดพื้น กระดกปลายเท้าซ้ายเข้าหาหน้าแข้ง หายใจเข้าวาดแขนขึ้นแนบใบหู แขนแนบใบหูนะ ยืดหลังตรงๆ หายใจออกก้มลงพับลำตัว เอามือไปจับไว้ที่ปลายเท้าซ้าย ตามองตรง หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกก้มลง พยายามให้หน้าผากชิดหน้าแข้ง เอามือดันปลายเท้าเข้าหาลำตัว หายใจเข้าออกตลอดเวลานับห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง จากนั้นลุกขึ้นมา ตั้งเข่าซ้าย เอามือทั้งสองข้างประสานไว้ที่ฝ่าเท้าซ้าย หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกเตะขาซ้ายขึ้นสูง ขาตึง
แหมนะดูรีบเตะนะ
หลังตรง หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกพยายามดึงขาซ้ายเข้าหาหน้าผาก พยายามให้หน้าแข้งหน้าแข้งชิดกับหน้าผาก หายใจเข้าออกตลอดเวลานับห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง จากนั้นค่อยๆประคองขาลง เปลี่ยนข้าง เอาขาซ้ายวางไว้ที่ต้นขาขวา กระดกปลายเท้าขวาขึ้น นั่งหลังตรง หายใจเข้าวาดแขนขึ้นทั้งสองข้าง หายใจออกก้มลง เอามือไปจับไว้ที่ปลายเท้า ตามองตรงก่อน หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกก้มลง งอศอกพับลำตัว ให้หน้าผากติดกับหน้าแข้ง
อือหือข้างนี้ไม่ลงเลย
หายใจเข้าออกนับห้า
อืม
นักเรียนบน สี่
โอ้
สาม หายใจเข้าออก สอง หนึ่ง จากนั้นกลับขึ้นมา ตั้งขาขวาขึ้น
โอ้
เอามือประสานกันที่ฝ่าเท้าขวา หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกเตะขาขวาขึ้นสูง ขาตึง นั่งหลังตรง หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกพยายามดึงขาขวา ดึงให้รู้สึกตึงแล้วค้างท่าไว้ หายใจเข้าออกนับห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง อย่ากั้นมากเดี๋ยวตดออก
เคยออกด้วย
จากนั้นยื่นขามาข้างหน้าทั้งสองข้าง นอนหงายไป วาดแขนแนบใบหูทั้งสองข้าง จากนั้นหายใจเข้าเตะขาขวามา หายใจออกเอามือไปจับไว้ที่ข้อเท้า จับถึงไหม หายใจเข้าลึกๆอีกครั้งหนึ่ง หายใจออก ดันหน้าแข้งให้ชิดกับหน้าผาก หายใจเข้าออกนับห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง จากนั้นเปลี่ยนข้าง ขาตึง หายใจเข้ายกขาซ้ายขึ้น จากนั้นเอามือทั้งสองข้างไปจับไว้ที่ข้อเท้าซ้าย หายใจเข้าลึกๆอีกครั้งหนึ่ง หายใจออก ดึงขาให้ชิดกับหน้าผาก ให้ได้มากที่สุดค้างท่าหายใจเข้าออกนับห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง จากนั้นค่อยๆปล่อยขาลง จากนั้นยกขาขวาขึ้นมา เอามือทั้งสองข้างกอดกันไว้ พยายามให้หัวเข่าชิดกับหน้าอกให้ได้มากที่สุด หายใจเข้า วาดแขนขวาไปข้างลำตัว หายใจออกกด เข่าขวาลงพื้น เอามือกดอย่างนี้ กดให้ติดพื้น กดไปเลยทิ้งไปเลย ทิ้งไป พอถึงพื้นแล้วตามองปลายนิ้วมือขวา หายใจเข้าออกนับห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง จากนั้นกลับขึ้นมา เปลี่ยนข้าง เอาเข่าซ้ายขึ้นมากอดกันไว้
อืม
เอา มือซ้าย
อืม
วางขนานลำตัว มือจับเข่าอย่างนี้ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออก เอามือกดเข่าขวา พยายามให้เข่าขวาติดพื้น ติดได้แล้วปลายตามองปลายนิ้วมือซ้าย เข่าติดพื้น
อืม อืม
เข่าติดพื้น
อืม โอ้โห ไม่
โอ้โหอย่าหลุดมาโดนพี่ด้วย
มัน ก็
ไม่
ไม่อย่าหลุด
อย่ามาสานี่ดิก็ปล่อยมันไปดิ เออกด
เออ โอ้โห
หายใจเข้าออกนับห้า
โอ้
สี่
อืม
สาม สอง
อืม
หนึ่ง
แสดงว่าเอวไม่อ่อน
นะกลับขึ้นมา
ท่านี้เอวไม่อ่อน
เอวใช้ไม่ได้ถนัดเป็นบางท่า
ใช้ไม่ได้อะครับ ต้องทำให้ลงให้ได้และเอวจะใช้ได้ครับ
เดี๋ยว
จริง